ก็ไม่ไอ้ตอมก็ได้ตัวใหญ่
ไหน
เอาเอินได้ละ นั่น
โอ้
ตัวใหญ่
มันเข้าตมเหรอ
โอ้ยแลนหนีเราเบิ่งเออแลน อู้สองโตพุ่น สองโตพุ่น
จอย จ้า จอย จอยมาแล้วนั่น
ไม่ได้แดกอยู่แล้ว
อืม ฮะ
ไอ้ตอมจังสิเอาตัวไหน นั่นนะเราเห็นอยู่บ่นะ
เก่า อุ้ยหลายโตอยู่นะนี่ เพราะเขาเกลือก็ไปเฮ็ดติวผักติวหยังมาแล้ว
เอาแม่ โอ้ยตัวบอกง่ายนึง โน่นน่ะตรงกลาง
มันหมดตมอยู่น่ะ
อืม มันต้องเอาขาดมาลาก
เบิ่งความเพิ่นแหลกขาเด้อ อ้าวลงได้แล้วลงได้แล้ว โตหน่อยเอาไปเฮ็ดหยังอ่ะ บดบ่บดแล้วเฮ็ดปลาเฮ็ดบ่
เอา เอาไปเฮ็ดอันนี้แม่ แม่เหมียว เอาไปเฮ็ดอันที่เขาเฮ็ดเป็นกลมๆน่ะแหม
อ๋อ ฮะ คุยกับเมีย คุยกับเด็กอยู่ นี่ เอา ไม่แอลเหมือนเมื่อวานนี่ปะถือแล้วใช่ไหม
ฮะ
เมื่อวานมีป่าปะได้แอลหนา
นี่ ตัวใหญ่มันหมุนตมวะ
เออต้องไงเหยียบเอาอะไล่เหยียบเอา
น่ะเห็นมั้แต่บักแม่มันยังได้นั่น
ตัวแรกเอาไปทำอะไร
นั่นน่ะบักแม่นคือบ่เอานั่นนั่นน่ะ มีแต่พูดน้ำดำลง
ทอน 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 ทอน
อุ้ยแรงหาไอ้ตองนั่นนั่น
อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก ชุดแดงลงไปเลย
โอ้ออกกี่ตมบักหลายนึง
ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งจับไปได้วะ
มีอย่างเดียว
อืมมันมีแนวตักคือมูเนาะ มันแลนออกตมนะมันต้องเอามันต้องมีแหละ
โอ้ยเบิ่งที่ล่ะ ไอ้ตองเอาบ่เป็น
แต่คือว่าจับเวียงขึ้นมา
มันจับบ่ได้
มันมืน อืมมันสิตมหลายเห็นบ่นั่น
มา <laughs>
ไปแม่จ้ายไปแม่
นั่นแหมเห็นหลังอยู่แหมเออ
ก็บ่ไปตักแด้แทนที่ไปตักเอาตัวใหญ่ๆก่อนเนาะเงืดหลายวะ
ดูไอ้เฮียแมนนั่งเลย
เออแลนขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
สามตัวผุนมาหันไปผุนตัวหนึ่ง ลีลาอีก
โอ้ย อ๋อปลาไอ้นี่ปลาดุก ฮบ
ว่าอย่างปะ
อ๋อปลาช่อนปลา
ปลา
คอ
ช่อน
คอ
เอายอดมา จับมาจับ
เอาไปเอาแม่ <laughs>
ถอดเกิบเออถอดเกิบ
ก็ขาส่งแน่ เพราะว่าสิดินใส่จอม <laughs> โอ้ ว้าว บักตัง มาหันตัวนึงเลย อยู่แถวนั่นละ แล้วโตพุ่นเอาบ่ได้เลยพุ่น
เฮ้ยไหลคืนไหลคืน
โอ้
อ้าวมโหรี
เออผู้ได้สิเปิด
ค่อยขึ้นเด้อ
เอามาตั้งหมื่นว่า
เฮ้ยพวกตังแม่แม่แม่
ค่อยขึ้นเด้อบ่เปิดอ่ะ
มาจับเราเตะมันเลยตัวนี้
โอ้ยลงลงเองไล่บ่จนเอาเล่นไม่ได้เอาสองหนึ่งเอา
เอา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 
ต่อใส่ถังไปเลย
น่ะตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่งนั่น นั่น
เร็วแม
พี่เหมียวไม่คั่ดปลาเล็กอ่ะ พี่เหมียว
นั่น
ฮะ
คัดปลาเล็กเลย
คะตรงไหนเอาใส่อะไรล่ะ
ไล่มันมาบักตัง เตะมัน
ถ้ามึงเทรวมไปมันก็จะมันก็จะเน่าปลาช่อนก็จะตาย
ใช่ แล้วถังเอาถังอะไรใส่อ่ะ
มาแล้วจำ ดึงมาให้จำ
โยนแห้งๆโยนแห้งๆ
โยนมา
ดึกขึ้นมา
ดึงขึ้นมาให้มา
ดึกขึ้นมา
อุ้มขึ้นมาโลด
อุ้ยบับ
ไปเอาจำ
ตาย ดังบอก
โอ้ก่อขาส่งแน่
ถังใส่ถังหน่อย
อันนี้ก็อยากจำน้องโกตายวะ
เขาก็เดินไล่จับถึงหมดกันต่อง หลังอ่อนหลังอ่อน
พวกเอาไว้ใช้ถัง
ไม่ดี
ได้เอามาโชว์ดู
หลังอ่อนหน่อย
เออ
พี่ ตัวบักใหญ่อ่ะ
ไหน หูยังไม่เห็นไซส์เจ็ดแปดโลเลยอ่ะ
ไม่มีครับ
แมน
แม่ขวดนั้นน่ะ
ชะโดไม่มีไงอันเนี้ย
ปะคอหลายเลยวะ
ไม่มี เนี่ยหลังนอน
จัดไป มีอะไรจะเสียแล้ว หลังอ่อน
หลังนอน กลับมา
เอาถังแล้วไหม ย้อนไปไม่จุก
ก็เขาปาดอยู่ข้างหน้า
กะสวิงกะอยู่บ่บ่ย่ำเอาจักเทื่อ
หลังนอนสิ
สวิงก็ไปจับเต้าตัวหน่อย
เออเจ้า
ต้องง้างจับปลา
ผู้มีสวิงก็ไปจับบ่ตัวโตหน่อย
กูไม่รู้จะจับอะไรตรงนี้จะต่องย่ำไปหมดแล้ว
<laughs>
เฮ้ยอะไรกระดูก ที่มืออะไร นี่มึงจับอะไรอยู่ จะทำนิ่ง
พูดแล้วต้อง
หลบไม่ลึกหรอกแต่อยากให้มันดูลึก
เป็นไง
อันตัวนี้ทิ้งแล้วมันบอกกางเกงเนี่ย สีขาวก็สีซักไม่ได้เลย
มาอีกไหม
มาดิรอบนี้มันได้แล้วอ่ะ
มาอีกไหม มีอีก มาอีกไหม
รอบนี้กูดูเชิงก่อนรอบหน้าโดนกูแน่
นี่
อยู่ห้อง
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย นอนนิ่งกิ๊บ เนี่ย
ทุกบ้านแม่งเล่นด้วยฮะ
พี่มาเอากางเกงขึ้นให้หน่อยดิ
เออเออ
เฮ้ยเมียจะลงถอดเกงเมียดิ
โอ้ยนี่ข้างขานี่คืนในห่วง
เว้ง
จัดไป
กูอยากถ่ายรูปไว้จังเลยพี่ ไอ้ตัวเล็กถ่ายรูปกูถ่ายรูปนี้ให้หน่อย
พอแล้ว จำแมน
ถ่ายรูปไว้ให้หน่อยดิเร็วๆส่งมาเลย
อะไร
นี่ปล่อยมัน รู้นี่
เองขาใหญ่
พอพอ
มึงระวังโดนก้านคอนะมึงดูขามันด้วย
ขาใหญ่ขาว
มีหาปลาช่อนเถอะ
อันนี้อันนี้อันนี้งานเขาไงงานวิทย์งานเขาอาจารย์เรื่องเรียกอาจารย์แมน หลังอ่อน
ตัดเหนื่อยชิบหาย
นี่หลบมันบางเหนื่อยเลย ลอยตัวก็ไม่ได้ลุกก็นั่งมันก็ไม่อยากจะยืน
โอ้ยแค่นี้เหนื่อยก็ต้องทำอะไรกินกันแล้ว
มึงลงมาไอ้เหี้ย
กูดูก่อนกูไม่เป็น เอา รอบหน้าจัดหนักเลยสองคนเลยเราจันต๋องผมดูเหลี่ยมไปแล้ว
นอนห้องนะ
ไม่เนี่ย
แต่ดินมันน่าจะออกง่ายอยู่นะ
พากันขึ้นเนี่ย
โอ้โหดีตัวเหนื่อยเนี่ย
ผมจ่ายสองร้อยผมเอาแล้วเนี่ยขึ้นแล้วผม
เนี่ยนะ
เออ
เอาเนี่ยผมเอาเลยสองร้อยที่เหลือ
จะใส่ก็ไม่ใส่ข้างล่างเหนียวหนึบหนึบหนึบเนี่ย
โอ้โหเยอะนะ
เดี๋ยวปลาช่อนก็ขึ้นหัว อยู่ในตมบานเลย
จับขึ้นมาก่อนยกสไตล์นะ
อ่อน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 
หลังนอน
จะนอนแล้วนะ
เจอยัง เจอยัง
ยังไม่เจอหลังนอนก็มันจ้า
โอ้ยคนแก่
น่ะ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 
คนคนแก่ก็คานมาเลย
ตัวที่สามลูกวาเนี่ย
เอาอะไรคัดแมน
ก็ยังไม่เห็นเราใส่อะไรไปอ่ะ
เอ้ามันไม่มีอะไรใส่นะ เอ้ยลังโฟมไง
น้ำแข็งเต็ม
เออ แล้วเอามาอันเดียวลังโฟมอ่ะ
เป่าเกงกูดิ
ไอ้เหี้ย
บักตาง
ต้องหาให้ได้รู้อ่ะ
อย่า
ไอ้รัวฟองที่เล็กๆนะพี่ ไม้ไหนปากนอนอยู่เขาก็จับตั้งซะ ไม่ได้ไม่เหยียบ
ล้างมือ
วิตัวเริ่มเลย
หมดไม่ต้องจับอะไรกันแล้วเอาสักคนเดียวเลยสิ
อยู่ทางหลังด้วย บัก บักตังอยู่ทางหลังด้วยตัวหนึ่งบักไง มันอยู่ในขี้ตมนะ
ตักปลาเค็มให้ไปแล้วล่ะ คดีล้วนๆ
ได้ปะ
มีเหี้ยเลย
ยังไม่เจอตัวเลย
ไอ้ต่องมันจับไปหมดแล้ว
เนี่ยอยู่ทางนี้หมดเลยเนี่ย
เนี่ยปลาเยอะ ว่าแกจับไม่เป็นแต่จับเอาเหนือเหนือน้ำอย่างเดียวเลย ปลากันมุดน้ำมุดตม
ก็ต้องไล่ไปดิจานเป็นหน้าไปดิ ถ้าเป็นเด็กไล่ขึ้นเลยเนี่ย
วนปลาย้อนด้วย เขาจะต้อนมานี่เขาจะต้อนไล่ต้อนมานี่ทางนี้ไล่ย้อนสวน
จมหมดเลย จมหมด
ไล่ขึ้นดิก็ปล่อยน้ำลงเลย ไม่ได้จับกันเลย
ไม่มีไอ้เหี้ยหมดตัวแล้ว
ไม่หมด ขึ้นดิ
ฮอนดีฮอนดี
ผมจ่ายสองร้อยเดี๋ยวผมลงจับเองเนี่ย
เดี๋ยวก็ลอยหัว
ก็ใช่ไง
ตัวเป็นโลเลยเหอะ
ก็ใช่ไง
มันอยู่ในขี้ตมมันบ่ทันได้
เนี่ย ไม่
มัน
ขึ้น
จับอะไรนะ
เขาหามันบ่พอ น่ะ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  ทีอย่างงี้ไม่จับ เข้ายัง
บักตังมาแล้วเอาแม่
แล้วมันเอาแล้วทำไมไม่จับวะน่ะเออเออไล่มาไล่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากูจับอีก
เออจับเลยเดี๋ยวมันตายมันร้อน
เดี๋ยวมันก็มุดลงตมหายไปอีก
เอาน่ะน่ะน่ะ
ม่วนวันน่ะนั่งตากแดด
บ่จับมันเนาะ <laughs> นั่งเบิ่งมันแล่นใส่ซื่อๆเว้ย
นี่บาทไหมเนี่ย
เหนื่อยด้วย มีอะไรให้พ้นเหรอ
ปลาช่อนตัวนี้สองที่ครึ่ง
มาแล้วบักตัง พูดล่ะตัวใหญ่ๆอ่ะไปเอาตัวใหญ่ๆบ่เฮาบ่ต้องจับตัวน้อย
ไอ้เหี้ยปองกำลังทำเลยทีไทยเนี่ย
เฮาเน้นใหญ่อย่างเดียว แล้วก็เมื่อบ้าน
จ้าแปดตัวไหนเอาตัวนั้นเด้อ
เออ
เอาให้ได้นะ ไล่จนตัวตัวไปเลยนะ
น้ำมันหลาย
เสียซ้ำ
นั่นน่ะน่ะ
เดี๋ยวไปอาบน้ำบ่อยนะ
หอยหลายอยู่วะ
เก็บมาให้หลานแหน่
โอ้ยบาทตีนเรากินเลยหอย
ทำตัวผมมากนะล่องกันไถล่องรถไถลงมาอาบได้
พุ่นไปเอาโตพุ่นก้อนโตใหญ่พุ่นล่ะแล้วก็เอาไปใส่รถเฮา <laughs> พุ่นล่ะมันลอยมาหาบักตังเราน่ะ
ตะเกียงเกิดขึ้น
เขาต้มแล้วบักตัง
ตายปลาตัวเนี้ยน้ำหนักสองโลสามโลอ่ะ กิเลนเต็มท้องเลย นี่ของหาอะไร ข้างในก็เต็มเลยปลา ไอที ตรงนี้ตัวนี้
บักตังพุ่นมันแล่นเข้าตม
ปลา ทีนี้ปลา
ไปพุ่น
พูดคน
นี่ค่าน้ำมัน
เขาถึงบอกให้หลังอ่อน เชื่อเพี้ยนเดียววันนี้มันมีเพี้ยนมาคนนึง
ที่เยอะไง
ไอ้เหี้ยหายไปแล้วมึง
อยู่ที่ตัว
ไอ้น้ำไม่ท่วม น้ำไม่ท่วม แต่ว่าไม่ท่วมมันท่วมเลยนะ
ไปเอาโตพุ่นมานี่บักตัง นั่นน่ะเห็นหอยมันบ่นั่น
ยังครับยาก
ดี
จับยากคนไว้
ต้มอร่อย จะปิ้งก็อร่อย
บ่เอามาใส่รถเฮาแหม
อะไรอ่ะ
จับไปพวกตั้งห้าตัว
เอาตัวนั้นก่อนค่อยคืน
อะไรวะน่ะ ปลาหมอไง
โอ้ยบักหลา
มีเจ้าของแล้วห้าตัว
บักหลาบอกว่าให้เอาไปใส่ตัวนี้ก่อนค่อยคืน
เจ็ดตัว แปดตัวมีเจ้าของที่เหลือไปละ
แดง
กระดูก
เกี่ยวมาดิน
กระดูก
ติด
ดู
แม่น้ำมันไปเลย
นู่น ข้างหลังพี่อ่ะ
ข้างเดี๋ยวมาเอามา
นั่นแหละ เหลืออีกสามนิ้ว
กดลงไว้หน่อยนะมือจับรอบแรกอะเมื่อกี้เนี่ย
มือแล้ว
ถ้ากำลังเห็นอย่างแบบ
เอาดักมา ออกไปขนาดนี้แล้ว เข้าสวิงแม่งนี้แล้วโอ้โหเอาดิเอาให้ได้เอาให้ได้
นั่งแล้วอ่ะไม่ไม่จับแล้วป๋านั่งแล้ว
ไม่ไม่เอาตัวนี้เหรอ
ดอกเข็ม มาแล้วดอกเข็ม
ให้มีสวิงจับมือไว้มัน
วัดวัด เออ
มือบาดหมดแล้วโดน ดูดิ
จอยมาเอาตัวพี่พ่อน่ะ
ไหนอะ
เนี่ยอยู่ทางเนี้ย
ใจเย็น ไอ้คนข้างบนไม่เห็นไง ล่างเห็นแล้ว
วางหลังอ่อนอยู่
เดี๋ยวมันเข้าตมก่อนเด้อ
โอ้ยเหี้ยตัวนี้ใหญ่จังวะ
ไอ้เหี้ยปลาดุกร้องแล้วนะ ร้องแล้ว
ใส่แมสจับปลาด้วยวะนะ
นี่ต้องเอาโคลนชโลมไว้
วิตามินสูงอะนะ
ไม่ให้มันร้อน
แล้วสิไปล่างได้พูดล่ะไปล่างมัน
นี่บออยู่ข้าง
ลงอีกบ่
บัว ปลาคอไปแล้ว
บ่ทันเหมิดพุ่นน่ะมันแลนแล้ว
เดี๋ยวเขาหารถ
นั่งนั่งคุย
นั่งคุยกับน้องใหญ่ๆปลา
นี่ครับปลาช่อน มีปลาช่อนปลาอะไรบ้างปลานิลเหรอ ปลาขยงไง
อืมตัวใหญ่ นี่ก็ใหญ่
ปลาช่อนมันได้เยอะอยู่นะ แต่มันเอาไม่หมด โอ้โห ดูตัวนี้ดิ ปลาอะไรเนี่ย
อันนี้เมื่อก่อนเยอะเนี่ยปลาเนี่ย
ปลาหมอ
ปลา
หมอกลับ
หมอตาลผมเรียกหมอตาล
อ่าหมอตาเหรอ
โอ้โหเอาเอาปลาช่อนตัวนี้ขึ้นมา
หมอกลับเป็นไง
มันน่าจะอย่างเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใหญ่สุดแล้วมั้งเจ้าบ่อปะเนี่ย
ปลาไหลมันตัว
โอ้โห ประมาณกี่กิโลทั้งหมดคิดว่า
ร้อยเลย
นี่ร้อยโล
ได้เหรอ
ไม่ถึง
สามสิบได้ไหม รวมทั้งหมดเลย
นี่ปลาสแลด
แต่ก่อนบ้านพี่ไผ่ผมก็อยู่กลางทุ่งเนี่ยแต่มันทุ่งทั้งนั้นเลยนะ
ครับ ฝากเก็บพันเบิดหรอกครับ กินต้มมันไหล บ่ไหวครับ ก็เลยเอาทำที่ได้เนาะครับเนาะ ห่อนแดดกับพ้องกันพี่น้องเอ้ย คลิปนี้อยู่ดีสบายสุภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ
เมียบอกว่า มันบอกว่าถ้ากูไม่มาบอกว่า ถ้ากูไม่มามันจะมาได้ไหม สายจับปลา